สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ เอ้า ผมมาครั้งหนึ่งแล้ว ไม่เห็นใคร
หนูอยู่หั้น
เหรอ
เล่นอยู่เฮือนป้าค่ะ
โอ้ เห็นรถพวกเราไหม
เห็นแต่ไม่รู้ว่ารถ
<laughs>
บ่ลงจากรถเนาะ
ครับ ส่องเข้ามา เอ้า น่าจะไม่อยู่บ้าน ก็เลยไปบ้านพังแดงก่อนนะฮะ โอ้ เด็กๆ นี่ โอ้ ป.ไหนบ้างแล้วนี่
ป.2
ป.2 ป.6 นี่นะฮะ
สาม
เอ้า วันนี้เราก็จะมามอบเนาะ
จากคุณอ้อยอะ ซื้อมาม่ามาฝากเด็กๆ
ค่ะ
เอาสิลูก นี่เลยลูก
แม่ของ
มืด มืด
ก็เป็นมาม่าจาก FC เนาะ จากคุณออยนะคะ ก็ให้ทั้งสามหลังเลยเนาะ
ไหว้ด้วยลูก ยกมือไหว้ด้วย ขอบคุณค่ะ
กำลังกินข้าวบ่
ค่ะ
อร่อยบ่ลูก
อร่อยครับ
พ่อไปไหน
พ่อนอนภูค่ะ
โอ้
ไปหาอยู่หากิน
หาอยู่หากินเนาะ
เอาวางลูกนะ
เอาวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน เออ มาวันนั้นไม่เห็นเด็กๆ เนาะ
วันนั้นเด็กๆ ไปโรงเรียน วันนี้เราก็เลยมาค่ำ กะว่าจะให้ FC ได้เห็นเด็กๆ ด้วยเนาะ
ใช่
<laughs> กินข้าวกับอะไรลูกเนี่ย
ไปเซ็นเอาคะน้าหมูกรอบให้เด็กน้อย
<laughs> โอ้ ถ้าเป็นผมนี่หัวแตกแล้วนี่
แตกหลายเทื่อแล้วค่ะ
หรอ ถ้า หรอครับ
ค่ะ
ถ้ารีบๆ หน่อยนี่ ตำ
ตำไปโลดเนาะ
ค่ะ
อันตรายด้วยนี่นะฮะ ทุกท่านเนาะ ดูสังกะสีนะครับ พี่น้อง
ไฟส่องตาเลย
อ่ะ มีอะไรกินครับแม่วันนี้
เอาไปเซ็นเอาคะน้าหมูกรอบค่ะ
ไปเซ็นเอาคะน้าหมูกรอบ
ค่ะ ให้เด็กน้อย
โอ้ย น่าสงสารมากเลยเนาะ
ค่ะ
แม้แต่เงินซื้อข้าว ซื้อกับข้าวให้ลูกกินก็ไม่มีนะฮะ สงสารจริงๆ นะฮะ อ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ คุณออยอีกครั้งนะฮะ ที่มอบความสุขให้กับเด็กๆ นะครับ วันนี้พวกเราเนาะ ผมลุงนินะ แล้วก็แม่มาต๋อยนะครับ ก็เป็นตัวแทนเนาะ เป็นสะพานบุญนะครับ ให้กับคุณออยนะครับ ที่มามอบเป็นมาม่าเนาะ อันดับแรกเนาะ เดี๋ยวครั้งที่สองจะมีทางผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมอบเสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้ามือสองเนาะ จะมามอบให้เด็กๆ แล้วก็ทางแม่ได้สวมใส่กันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ
ลมด้วย
นะ
ลมหนาว ลมหนาวแล้ว
ไปกินข้าวลูก ไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่นะฮะ
ขอบคุณค่ะคุณ
ครับผม อ่ะ นี่เนาะ เด็กๆ ก็กำลังทานข้าวอยู่ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า เนาะ ไปทานข้าวลูกไป
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม นี่
ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับ
ครับ
โอ้ย เหยียบหมา
<laughs> นี่เนาะ ก็เป็นบ้านของคุณแม่นะครับ ที่อาศัยอยู่กับลูกเนาะ ทุกท่านเนาะ บ้านหลังนี้นี่ ที่ผมเคยพูดเนาะว่า จะได้ย้ายออกนะฮะ เพราะว่าอาศัยที่ของอานะฮะ จะได้รื้อออกนะฮะ FC นะ แต่พวกเราจะช่วยนี่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะฮะ FC เนาะ ก็อยู่
อยู่กับผู้ใหญ่เนาะ
อยู่กับผู้ใหญ่ใจดีท่านนะ ท่านจะว่ายังไงนะฮะ อ่ะ โอเคครับแม่ เดี๋ยวพวกเราเดินทางกลับก่อนนะครับ
ค่ะ โชคดีค่ะ
ครับผม ครับ ไปกันพ่อครับ ครับผม
โชคดี อยู่ดีมีแฮง
ครับ ไป เราก็กลับบ้านกันนะครับ พี่น้อง จนมืดจนค่ำเลยนะฮะ FC เพราะว่ามาก็ไม่เจอเนาะทุกท่าน <laughs> ก็ไม่ไกลนะทุกท่านเนาะ 12 กิโลเองนะครับ นะ ก็ไปคุยธุระนะกับทางลุงวิทย์นะ อ่ะ ขึ้นรถกันนะครับ ก็เด็กๆ เนาะ ทุกท่านพูดน่ารักมากเลย
หลายๆ นะครับ
โอ้ มืด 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับพี่น้อง เด็กๆ นี่พูดน่ารักมากเลยนะครับ FC นะ มีหางเสียงด้วยนะครับทุกท่านนะ ก็
แต่ละคนน่ารัก
เนาะ
พูดก็เพราะ
น่า เอาแม่ ค่อยขับรถก่อนนะครับ
เห็นตัวเองอยู่ปะ
เห็นนะ วันนี้เราก็ทำภารกิจนะ สำเร็จแล้วนะครับผม
ภารกิจอย่างแรก สิ่งแรก
ใช่นะ
มอบอาหารแห้งนะ เป็นมาม่านะคะ จากคุณออยเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วนะ ภารกิจเราวันนี้ FC ก็ต้องรอลุ้นกันนะว่าภารกิจต่อไปของพวกเราคืออะไร
คืออะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆ ก็รออาทิตย์หน้าเนาะ อาทิตย์หน้า
รอลุ้นนะคะ รอลุ้น
แน่นอนนะครับ
อาทิตย์นี้ พี่น้อง ก็รอลุ้นกับมาต๋อยอีกแหละ <laughs> ลุ้นคนละอย่างนะพี่น้องนะ
ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับพี่น้อง
เวียกงานเราก็เยอะนะ เราก็อ่ะนะ ก็แบ่งเวลา
เอาก็หันดูตัวเองนี่
จัดสรรก่อนนะ จัดสรรเวลาก่อนเนาะ เพราะว่าวันอาทิตย์นี้เราก็เพื่อครอบครัวของเราเนาะ เราก็ต้องพามาต๋อยไปสอบนะ เพื่ออนาคตของลูกๆ นะ ไปสอบนะคะ เราก็จะทำภารกิจของเราให้เสร็จสิ้นก่อนนะ ก่อนที่จะ
ถูกต้อง
มานะ มอบความสุข
นะ กับลุงนี้นะ ลุยนะครับ งานนี้นะครับ
สองคนก็ลุย ถึงแม้ เหรอ
มีแค่ผมกับลุงนี้นะ มันอยู่ที่ใจ
ลุงนี้ลุยอยู่บ่ ลุงนี้ลุยพี่น้อง
ลุยนะฮะ ลุงนี้นี่ไม่ค่อยพูดค่อยจาเท่าไหร่
อย่าลืมนะพี่น้อง อย่าลืมเข้าไปชมคลิปให้ลุงนี้ด้วยนะ
ใช่
ถึงแม้คลิปเราจะซ้ำกัน แต่เราก็มีแค่กันแค่สองช่องนะ
ถูกต้อง
ดูคลิปให้ลุงนี้ด้วย เพราะว่าลุงนี้ไม่ได้รายได้จาก
<laughs>
YouTube มา กี่เดือน
3-4
3-4 เดือนแล้วนะคะ ไม่ได้ YouTube เลยเนาะ ก็ให้วอน FC นะคะ เข้าไปชมคลิปให้ลุงนี้ด้วยนะพี่น้องนะ
ใช่
ให้ลุงนี้ได้สักเดือนละ 3,000 4,000 ก็ยังดีเนาะ
ถูกต้อง
นะ พอได้เป็นค่าแรงนะ
ครับผม
ในแต่ละวันเนาะ ถ้าเดือนละ 3,000 ก็ตกวันละ 100 นะพี่น้องนะ ก็รบกวน FC ทุกท่านด้วยนะคะ ดูคลิปให้ลุงนี้เนาะ
<laughs>
จะว่าจะใด
ใช่ครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ ฝากช่องช่างนิชาแนลนะฮะ FC ก็เป็นลุงของผมเนาะ เป็นพี่ชายคนที่สองของแม่มาต่อยนะครับ นะ ก็ฝากด้วยนะฮะ FC นะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะฮะ เราก็จะเข้าสู่งานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสั่งเหล็กด้วยนะฮะ FC เนาะ ก่อนที่จะไปสั่งเหล็กนี่เรามาวัดไหม ไม่ต้องวัดหรอกเนาะ ไม่ต้องคำนวณเนาะ
คิดเอา
ไม่ต้องคำนวณหรอกเนาะ เราซื้อมาเผื่อไว้นะ FC ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะ นะ เล่าสู่กันฟังนะครับ อิ่มอกอิ่มใจครับนะ พวกเราเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง FC แบบนี้นะฮะ ก็คนที่ไม่เข้าใจนะ ก็ขอให้ไม่เข้าใจแบบนั้นต่อไปนะครับ ส่วนที่ใครที่เข้าใจอยู่แล้วเนาะ ก็ขอให้เข้าใจแบบนี้ตลอดไปนะครับ
อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ พบกันใหม่ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บาย